ช่องบันเทิงติดดาวนะคะ ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความบันเทิงใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ
<laughs> ฮัลโหล อันอันเหรอลูก เดี๋ยวขอเวลา1 ชั่วโมงครึ่งลูกเดี๋ยวค่อยมานะลูกนะโอเค good good job good job ขอเวลาฝอยก่อน <laughs> ขอเวลาฝอยก่อนเคลียร์เรียบร้อยนะฮะขุยอันน่าจะมาประมาณสัก 4 ทุ่มครึ่งหรือ5 ทุ่มนะฮะเมื่อกี้เคลียร์เรียบร้อยนะฮะบอกว่าให้เอื้อยนะฮะให้เอื้อยแพงให้เอื้อยไอ้ซ้ายโอ้แม่ให้เอื้อยว่าไปก่อนนะฮะคือสิเมาน้ำลายว่าสั้น สวัสดีครับมาดึกหลายดันยอดอันบทาน <laughs> คุณอุยโซบิ๊กลา อุยนะฮะคนขี่กระเล่นะครับผม เป็นไงบ้างนะ ไหนตั้งแต่เช้า ยันดึกยันค่ำเนี่ย เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูซิตั้งแต่เช้ายันดึกยันค่ำเนี่ยเป็นยังไงบ้าง นะฮะ ผมไม่ใช่คนอุยคิดว่าทุกคนน่าจะไปประจำตามห้องต่างๆนะฮะเพื่อที่จะไปฟังชี้แจงแถลงไข <laughs> น้องยอดนะครับบอกว่าใครด่าพี่กูใครด่าพี่กูนี่มึงดูชื่อพี่กูเลยนะ <laughs> โอ้ยยอดนะพี่กำลังจะไปเปลี่ยนชื่อพอดีนะครับใครด่าพี่กูวะยอดบอกใครด่าพี่กูวะนะฮะนะใครด่าพี่กูวะนี่ไงพี่กูเนี่ยเห็นไหมชื่ออยู่บนหัวนี่นะ <laughs> แต่หลายคนไม่รู้เลยนะหลายคนไม่รู้พอยอดบอกเท่านั้นแหละ นะฮะคุณชุมพลมาเลยทีเดียวเชียว <laughs> และอยู่บนหัวเลยตั้งแต่เมื่อวานคลิปใหม่ออกมาเรื่อยๆมีใหม่ทำคลิปเยอะโอ้ยน่ารักนะฮะน่ารักที่สุดเลยพี่อาเล็กสวัสดีค่ะพี่รามสวัสดีไหนอยากถามเรื่องอะไรบ้างกอยา พี่กุ้งนางอยากถามเรื่องอะไรบ้าง เบื่อกันหรือยังเบื่อกันหรือยังคะเบื่อกันหรือยังในการที่ นั่งฟังเหล่าบรรดา speaker หรือว่านักไลฟ์ที่ไปถ่ายมาถ่ายทำมาเบื่อกันหรือยังถ้าไม่เบื่อเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันนะฮะเรามีประมาณ199เรื่องนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่เรื่อง199กันก่อนดีกว่า <laughs> นิวไม่ใช่ มีของให้เล่นด้วย โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้ย เป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยนะฮะเป๊ะเลย ใช่ไหมคะอุ๊ยตายแล้วบ้าบอแบบนี้มันจะต้องพิสูจน์ซะหน่อยแล้วจะบอกดีๆบอกธรรมดาได้ไงล่ะคะมันก็ต้องพิสูจน์กันสักนิดนึงว่าใช่หรือไม่ใช่ <laughs> คือเป็นตายาน <laughs> ใครเข้าได้จากสอบประวันจ้ากเราบ่ค่อยรู้เรื่องของเขาพี่เบลเบิ้งไห้ครับพี่น้องขอบคุณหลายหลายขอบคุณหลายๆที่มาอุดหนุนสนับสนุนกันเด้อที่ช่องต้อมกราบขอบพระคุณนะฮะถ้าเกิดพี่น้องอยู่ตรงนี้ผมสิก้มกราบเท้างามๆเลยเพราะว่าพี่น้องทุกคนคือคนแต่หากคือคนมีพระคุณสำหรับต้อมสำหรับคนอุยเด้อขอบคุณหลายหลายพี่น้องปองไปสุผู้สุคนเด้อนะฮะทั้งกลางเหนือใต้อีสานออกตกขอบคุณหลายหลายขอบคุณ FC ชาลีขอบคุณ FC คุยอันจริงขอบคุณ FC ทุกด้อมที่ผ่านเข้ามาอุดหนุนนะคนละสอบสองสอบแล้วขอบคุณหลายหลายเด้อพี่น้องเด้อ พี่ต้อมรับจบทุกเพศทุกวัยอย่าใกล้จอขาใจมันสั่น <laughs> ใจสั่นจริงหรือเปล่าหรือเป็นตายาน ลงอีกยังไหวสยิวกิ้วเดี๋ยวเอาเรื่องไหนก่อนเอาเรื่องไหนก่อนดีกว่าฝากข้อจอเข้าใจกดไลค์กดแชร์ให้อีนางขนอุยด้วยนะคะ เอาเรื่องไหนก่อนนะฮะเมื่อวานนี้ต้องบอกอย่างนี้เริ่มต้นก่อน ว่าเมื่อวานเราไปงาน Live for Right ซึ่งงานหลักของเราคือใครทุกด้อมไปคือเขาให้เกียรติชาลีอยู่แล้วใช่ไหมใช่ทุกคนจ๋า ถ้าใช่ส่งเสียงหน่อย ใช่ไหมคะด้อมขุยอานชิงเหอเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าเป็นงานของชาลีนะฮะและพระเอกคือใครพระเอกคือใครพระเอกคือใครคะช่วยตอบเป็นเสียงเดียวกันเผื่อให้คนที่แบบโอ้ยจับจ้องใจความในการที่จะไปด่าไปว่า พระเอกของเมื่อวานนะฮะเจ้าของงานที่เราไปในฐานะแฟนคลับที่ไปดูน้องฮะพระเอกคือใครคะช่วยตอบได้ไหม เข้มขอบคุณมาก นะฮะ <laughs> เพศของเราคือเข้มหัสวีจะบ้า ไม่ใช่ค่ะคือไอ้หมอนั่นสิ นะครับแน่นอนอย่างที่บอกไปเมื่อวานเนี่ยเป็นงานของแน็กชาลีของเราหรือว่าไอ้หมอนั่นเจ้าของผลงานเพลงล่าสัตว์ ล่าสุดนะฮะ นะครับนั่นคือพระเอกของเราทุกด้อมที่เขาไปเพื่อหาชาลีกันนะฮะเขาไปหาชาลีไปหาไอ้หมอนั่นกันเผื่อว่าบางคนว้าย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  มีใครไปแย่งทรงแย่งสินมุ้ยผู้ใดแย่งหรอกค่ะนะฮะชาลีอยู่บนเวทีเขาเป็นดาราเป็นซูเปอร์สตาร์นะครับคนเหล่านั้นน่ะดูงานเขารู้จักชาลีค่ะไม่มีใครไปแย่งเขาหรอกค่ะนะครับอินฟลูเอนเซอร์ TikToker ตัวนั้นน่ะเขาไปดูชาลีกันค่ะไม่มีใครไปแย่งหรอกค่ะ ส่วนจะไปนั่งตรงนั้นนะมันจะกลายเป็นจุดดงจุดเด่นหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะครับเพราะว่าเขาไปในฐานะอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็ในฐานะ FC พี่แน็กคนหนึ่งเท่านั้นเองเว้ย นะคะนั่นแหละน้องทั้งคู่ให้เกียรตินะฮะพี่แน็กหรือไอ้หมอนั่นมากๆเลยทีเดียวนะครับทุกคนจะเห็นว่าจากบนเวทีนะฮะจากพี่ชายแล้วก็จากน้องสาวที่นั่งอยู่ด้านล่างนะครับเขาไปนั่งแบบสงบเสงี่ยมเกียมเตียเกียมตัวหลายๆ เขาไม่ได้ไปทำอะไรให้แบบโอเวอร์วังอลังการหรือทำอะไรที่มันดูไม่ดีไม่น่ารักซักกันนิดเดียวนะฮะทุกคนจ๋าใครที่เป็นพวกแบบใจบางยังหลงเชื่อหรือเป็นพวกใจบางที่ยังฟังอยู่นะฟังปากดิฉันไว้นะฮะดึงสติมาเป็นปีละแต่ก็ยังดึงอยู่นั่นแหละนะฮะตราบใดที่ยังทำงานตรงนี้อยู่ บ้าบอคอหอยพอก นะครับน้องเข้าไปนะฮะน้องน่ารักนะครับก็ไปในฐานะ FC น้องฟิล์มก็ไปเห็นว่าหันฟ้าก็ไปเห็นมานั่งอยู่ด้านหลังเฉยๆแต่ในส่วนน้องไปเนี่ยนะครับก็เหมือนเป็น FC คนหนึ่งนะครับจะไปงานพี่แน็กมันจะเป็นอะไรไปเอาตรงๆนะชวนหรือไม่ชวน ไปหนักหัวใครฮะ เพราะอะไรรู้ป่ะ งานนี้มันเป็นงานที่สามารถลงทะเบียนได้นะฮะและใครก็ไปได้ลงทะเบียนในฐานะอินฟูก็ได้ นะฮะ เข้าใจป่ะฮะ ใครก็ลงทะเบียนไปได้เหมือนกันนะแม่ว่าดีแม่วันเดอร์ไม่อยู่เขายังลงทะเบียนไปร่วมงานกันเลย นะครับ ใช่ไหมคะ ต่อให้นางแพ้แว่แพ้แว่ยุทธนาคอยกันนั่งยุ่งหนาคือกันนะฮะนี่เห็นซื้อแบบบอเบอร์22 23 24นะฮะพี่น้องกันนะเคลียร์ดราม่าหรือดึงสติตรงนี้นะ ต้อมก็คือหนึ่งในนั้นมาต่อไปนะครับบนหน่อยหนาผู้ใดคือกันแหละ ตลกมากเลยอ่ะ โอ้ยเนาะข่อยละเงิดเจ้าหลาย โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวข่อยละเงิดเจ้าหลาย
ให้นึกถึงฉันก่อนนึกถึงใคร Morning ของเธออยากตื่นขึ้นมา Good morning ข้างเธอได้เจอกันทุกวัน
คือทำไมอ่ะใช้คำนี้ได้ไหมภาษาไทยตลกสิ้นดีอ่ะ คือมันตลกอ่ะมันขำอย่าลืมฝากข้อจอเข้าใจด้วยพวกมันมักหัวกากกากกากอยู่บคอจอเข้าใจเด้อมันไม่ได้เปลืองเงินได้พี่น้องนะครับคุยเรื่องอะไรเนี่ยเขาจะได้รับรู้กันว่าไอ้สิ่งที่เราพูดเนี่ยเราเอาความจริงมาพูดนะครับเอาจริงๆนะครับแต่ก็เข้าใจแหละเข้าใจว่ามันเป็นคอนเทนต์ว่ามันเป็นประเด็นก็ต้องเปิดแนวนี้แหละนะครับเราเป็นคอนเทนต์สร้างความสุขนะครับมันก็ต้องมีคอนเทนต์หนึ่งนะครับที่คอยเปิดเพื่อสร้างดราม่านะครับแล้วก็คอยด่าคอยว่าไม่เป็นไรนะครับเราก็โดนแบบนี้มาตลอดอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติเอาง่ายๆนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าที่จริงอ่ะเขาก็รู้แหละแต่ว่าเขาก็ต้องเปิดแบบนี้นะครับไม่งั้นก็จะแบบมันก็จะเป็นเรื่องคุยไงแต่ว่าเราขออนุญาตพูดถึงในส่วนของตัวเรานะครับในความหลักของความเป็นจริงนะฮะโดยที่ไม่แบบ ไปแซะไปแขวะไปพาดพิงไปด่าใครให้มันไม่มันเสียเวลาเปลืองน้ำลายเปล่าๆเพราะอะไรเพราะความจริงก็คือความจริง นะฮะแค่นั้นเอง <laughs> ไม่เป็นไรฮะอย่าชวนขึ้นมาคุยมันไม่เสียมันเสียเวลาเสียประโยชน์นะฮะ นะฮะคุยมาโหลดนะครับปล่อยไปสู่คอยดอก ไม่ตอบโต้นิ่งไว้เอาจริงๆนะเราจะมาพูดถึงประเด็นแต่ละประเด็นให้ทุกคนได้มีความสุขแล้วก็ได้เคลียร์เป็นข้อๆไป นะฮะ เรื่องบางเรื่องเนี่ยไม่ควรจะมาเป็นเรื่องแต่เข้าใจได้เพราะมันคือคอนเทนต์นะฮะต้องมีคอนเทนต์อันนี้โอเคไหมนะครับเพราะทุกอย่างมันคือคอนเทนต์ นะครับเขาจะทำคอนเทนต์อันนี้ก็ปล่อยไปแต่ต้องจำไว้กลุ่ม FC ห้ามใจบางแล้วก็จะคล้อยตามนะครับในส่วนของ FC ชาลีเชื่อต้อม ต้องเป็น FC ชาลีนะฮะ ใครจะด่าจะว่าต้อมอุ้ย FC ปลอมนะฮะต้อมทำให้ทุกด้อมถ้าเกิดไล่ต้อมนะก็ต้องไล่ต้อมไปอยู่ทุกด้อมแต่หลักๆจริงๆต้อมเป็น FC ชาลีได้โอกาสมาจากชาลีนะครับไอ้คลิปล่าสุดเนี่ย คลิปล่าสุดที่คนอุยโพสเนี่ยทุกคนไปเห็นยังฝากกดไลค์กดแชร์กด repost ด้วย คลิปล่าสุดที่คนอุยลงเนี่ยตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะลง เบนซ์ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะลงเพราะอะไรรู้ป่ะ คือเราอ่ะเป็นคนที่ขี้เกรงใจคนหรือแม้ก่อนหน้านั้นน่ะ นะฮะเราเป็นคนที่แบบไม่อยากจะเนี่ยถามเบนซ์ได้ถามหลายๆคนได้ว่าต้อมเป็นยังไงบางคนเนี่ยมีอะไรที่เกี่ยวกับชาลีเนี่ยต้อมจะเก็บไว้นานมากอะไรเงี้ยต้อมจะเก็บไว้นานมากก็ไม่อยากจะเอามานั่งอวดนั่งอะไรให้รู้ว่าในใจเราอ่ะมีแค่ชาลีก็พอแล้วก็ทำเพื่อเขาแค่ไหนแล้วก็เอาผลงานเอาการปฏิบัติเนี่ยเป็นตัวชี้วัดบ่งชี้ว่า คนนี้เป็น FC แท้หรือ FC ไม่แท้ไม่บ่ต้องเอาง่ายๆเจ้าบ่แม่นศาลเจ้าบ่แม่นเจ้าชีวิตข่อยหรืออะไรก็ตาม ไม่มีสิทธิ์มาตัดสินว่า อันนี้ FC ปลอมอันนี้ FC แท้นะครับไม่แม่นท้องโมเมนท้องเสียวมาเผาก่อนเราจะมานั่งเบิงว่าอุ๊ยอันนี้ปลอมนะอันนี้แท้นะไม่ใช่ โอเคไหมคะ บางคนเนี่ยปากบอกติดตามชาลีนะฮะแต่ไม่เคยทำคลิปชาลีไม่เคยดูข่าวชาลีไม่เคยไปงานชาลีไม่ติดตามชาลีไม่อะไรเลยแต่ถามว่าเป็นไหมมีแบบนั้นมีเพราะอะไรเพราะบางคนเน่ะเวลากำลังทรัพย์ไม่เหมือนกันเราไปโทษคนเหล่านั้นที่ ไม่ได้ support เหมือนเราไม่ได้ว่าเขาไม่ใช่เป็น FC ถูกต้องไหมนะครับคนเรามีบริบทที่แตกต่างกันในส่วนตัวต้อมต้องมีเวลามี จังหวะมีโอกาสในการที่ไปดูแลคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับไปหาชาลีและถ่ายทอดให้ทุกคนได้ดูที่บ้านนั่นคือสิ่งที่ต้อมสามารถทำได้กับทุกคนบริบททุกคนที่เป็น FC ชาลีนะครับเขามีโอกาสมาเขาก็นั่งเบิงอยู่ที่บ้านเขาก็นั่งดูอยู่ที่บ้าน นะครับและคนเหล่านั้นก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่ใช่ FC ชาลีเหมือนกันถูกไหมฮะ นั่นแหละนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราบอกคือ FC ชาลีจริงๆรักเขา support เขานะครับอย่าสร้างแต่เรื่องราวอย่าสร้างแต่ดราม่าอย่าสร้างแต่การเปิดประเด็นนะครับอะไรที่มันไม่จริงก็อย่าไปเปิดนะฮะให้มันมั่วซั่วให้มันวุ่นวายเรื่องไม่เป็นเรื่องมันก็ดีอยู่แล้วก็ทำให้มันเป็นเรื่องมั่วซั่วเหมือนแบบใยแมงมุมพันกันนะฮะเหมือนเกษตรเหล็กที่ซากถล่มที่สตงนะครับพันกันเป็นพันละวันแบบนั้นมันก็ไม่ได้ใน FC ตัวยง FC แท้ๆนี่คือสร้างความสุขนะครับและสานต่อส่งความสุขอย่างที่ชาลีบอกมาว่าให้เขามีนะฮะมีความสุขทุกๆคนนะครับมีความสุขในทุกๆวันนะครับ นะฮะจะไปป้อยไปด่าไปจมไปด่าไปดุไปนินทาว่าร้ายกันเพื่ออะไรถูกไหมครับจริงๆ นะครับ และบางเรื่องเนี่ยเปิดเพลงว่าในบางเรื่องบางอย่างบางทีต้องว่าเขารู้แต่ก็ต้องเปิดประเด็นเรื่องนี้นะครับเพราะอะไร มันก็ต้องมีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดถูกไหมก็ต้องเปิดตรงข้ามกับสิ่งที่คนรักนะครับในเมื่อสมมุตินะเปิดประเด็นเรื่องต้อมพูดถึงเรื่องต้อมต้อมก็มีทั้งคนรักและคนเกลียดเขาเปิด ตอนนี้ต้องมีคนรักใช่ไหมก็ต้องเปิดประเด็นในตรงกันข้ามให้คนเกลียดต้อมเพราะคนที่เกลียดต้อมก็จะไปฟังเขาก็จะไปว่าเขาก็จะไปฟังเขาไงก็ได้เห็นด้วยมันก็มีอยู่แค่นี้มีสองอย่างมีดำมีขาวมีหน้ามีหลัง มีดีมีชั่วแค่นั้นเอง ถูกไหมฮะ นั่นแหละคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจากทุกคนจ๋าอ่านข้อความหน่อย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่เป็นกำลังใจให้ช่องบันเทิงติดดาวด้วยนะคะ